พระสงฆ์ทุกรูป แล้วก็ได้จัดอาหาร เป็นโต๊ะจีนที่สั่งมาจากเหล่าลี่ขอนแก่น ซึ่งเป็นอาหารโต๊ะจีนที่ อร่อยที่สุดของภาคอีสาน ถวาย พระสงฆ์ท่านด้วย แล้ว ก็ยังมีมาเปิดบูธโดยที่ผมก็ไม่รู้หรอก มีน้ำพริกกะเหรี่ยง มีก๋วยเตี๋ยวปลาจากเยาวราชของเฮียแชแม่ข้าวมันไก่ เฮียสมพลอะไรนี่ ก็จัดกันมาแต่ผมยังไม่ได้เดินนะ แต่รู้ๆว่าก็มีการจัดกันมาโดยไม่ได้บอกผม อย่างไรก็ดี ถือว่า มาถึงตรงนี้แล้ว เป็นเรื่องของ ความสัมพันธ์ ความผูกพัน ถ้าพูดว่าชาติปางก่อน ถ้าถามว่าผมเชื่อไหม ผมเป็นคนวัด เป็นเด็กวัด เป็นผู้ใหญ่วัด เป็นรัฐมนตรี ก็มาตั้งแต่วัดสระเกตุ ผมมีความเชื่อว่าชาติปางก่อนมีจริง พวกเราท่านทั้งหลายอยู่นี่ อยู่คนละทิศ คนละถิ่น คนละแดน คนละสถานที่ ก็มาบรรจบกัน หลายร้อยชาติตามกันมา มาถึงภพนี้ ชาตินี้ ก็ทำให้พวกเรา ได้มีความรัก ได้มีความนับถือ ได้มีความผูกพันต่อกัน เหมือนกับวันนี้ ที่ได้มาร่วมกันทำบุญในวันคล้ายวันเกิด ของคนคนหนึ่ง ที่เกิดมาแล้วมีความตั้งใจเป็นคนดี ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อคนอื่น เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ เป็นที่ตั้ง เพราะฉะนั้นสิ่งใดก็ตาม ผมมีตั้งแต่ความรัก กับทุกๆคน ไม่เคยโกรธ ไม่เคยเกลียด ไม่เคยชัง ไม่เคยอาฆาตใคร นี่คือนิสัยของผมซึ่งถูกกล่อมเกลาที่วัดสะเกต เป็นเวลาหลายปีนะครับ ถ้าคนธรรมดาก็อยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นความเป็นชาติปางก่อนมาถึงชาติปางนี้ เราท่านทั้งหลายก็ได้มาอานิสงส์มาร่วมกันทำบุญ
เหมือนลืมพระไม่ได้
ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมชาติ ร่วมกันเติมบุญชาตินี้ ชาติหน้าเราก็ไปเจอกันอีก ไปพบกันอีก นี่คือความเชื่อแบบนี้ ในวันนี้ก่อนที่จะถึงพิธีผมก็ขอเรียนว่าอาหารที่อร่อยจากจังหวัดขอนแก่น ก็ขอให้พวกเรารอรับประทานหลังจากพระสงฆ์ท่านได้รับการถวายภัตตาหารเพลแล้ว ทีนี้วันนี้ผมก็ได้ทราบเมื่อสักครู่นี้ บอกว่าท่านเจ้าคุณพระพรหมท่านไม่อยู่ แต่ก็ได้ฝากไว้ว่าได้จัดเตรียมรอนิมนต์ของพระชั้นผู้ใหญ่ไว้ทั้งหมดแล้ว แล้วท่านก็โทรไปถึงผมเมื่อคืนนี้ ว่าอาตมาไม่ได้อยู่ เพราะว่าจะต้องไปภารกิจที่ถูกกำหนดไว้ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าผมดีใจวันนี้เป็นความสุข ความสุขของ 62 คน ไม่เคยร้อน ไม่เคยหนาว ได้รับน้ำมนต์ซึ่งท่านพรมให้จากเบื้องบน เมื่อเช้านี้กำลังไหว้อยู่ที่บ้าน ก็ได้รับการพรมน้ำมนต์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็ถือว่าความเป็นสิริมงคล ก็ขอขอบคุณ
นี่ไง
ญาติมิตรทุกคนที่เราเกิดมาร่วมกันในชาตินี้ แล้วก็ภพหน้าต่อไป ขอให้ท่านได้พบแต่สิ่งดีๆงามๆ สุขภาพร่างกายดีๆ แข็งแรง และสำคัญก็คือทำอะไรก็ขอให้สำเร็จผล พลเอกวิชิตยาทิพย์ก็เตรียมตัวรอไว้เพราะมีคนจ้องจองตัวอยู่
แล้วก็
อย่างไรก็ดีก็ขอให้พวกเราได้พบแต่ความสุขความเจริญความก้าวหน้าทุกทุกคนเถิด
ธุ